อ่ามาอีกแล้วนะครับนะเราก็จะเริ่มต้นด้วยคลิปด้วยอ่าเนี่ยนะครับนะฮะไม่รู้อะไรนักหนานะครับอ่ะข้อที่ห้าครับนะครับกำหนดให้สารประกอบคลอไรด์อ่าสารประกอบคลอไรด์หนูไปย้อนดูเอาเองนะฮะที่เราเรียนไปนะครับสารประกอบคลอไรด์ถ้าเป็นคลอไรด์ของโลหะก็จะเป็นกลางถ้าเป็นคลอไรด์ของอะโลหะก็จะเป็นกรดนะครับนะเอออันนั้นไปดูเอาเองนะครับนะมีสูตรเป็น เอ ซี แอล สอง เอ๊ะ เอ ซี แอล สอง หนูดูนะครับข้อนี้จะเกินนิดๆหน่อยๆแต่ก็จะยังยังพอมีคุ้นอยู่บ้าง เอ ซี แอล สอง เนี่ยนะครับนะ ซี แอล สอง แสดงว่า ซี แอล เนี่ยปกติคือลบหนึ่งถูกไหมครับปกติคือลบหนึ่งเนาะลบหนึ่งทีนี้ไอ A เนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่เป็นบวกก็มันจะต้องเป็นอะโลหะที่จะเกิดพันธะโควาเลนต์แต่ทีนี้เราไปดูสมบัติของมันก่อนว่ามันใช่หรือเปล่ามันจะเป็นเนี่ยเป็นได้สองแบบนะครับ A เนี่ยไม่เป็น คือสารประกอบ เอ ซี แอล เนี่ยนะฮะอ่าเราพูดอย่างนี้ดีกว่า เอ ซี แอล เนี่ยนะครับนะไม่เป็นไอออนิก นะครับนะไม่เป็นไอออนิกนะก็เป็นโควาเลนต์ ถูกไหมเพราะว่ามันมีอะโลหะ A จะเป็นอะโลหะหรือโลหะเราไปดูสมบัติถ้าเป็นอะโลหะละลายน้ำนะครับจะไม่นำไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นไอออนิกละลายน้ำจะนำไฟฟ้านะครับอาทีนี้เราไปดูครับมีลักษณะเป็นของแข็งสีขาวไม่นำไฟฟ้าละลายน้ำได้นะครับอันนี้นะเป็นคุณสมบัติปกติแต่เป็นของแข็งเอ๊ะของแข็งเออน่าจะไอออนิกว่ะอ่าลองไปดูต่อสารละลายนะครับที่ได้เป็นเป็นกลางครับอ่าอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับเป็นกลางนะฮะนำไฟฟ้าได้โอเค ถ้าสารละลายเป็นกลางแสดงว่า A ของเราเนี่ยต้องเป็นโลหะ นะครับถ้าใครนึกไม่ออกนะให้หนูนึกโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์เป็นกลางนะครับนั่นก็คือเกลือของเราน้ำเกลือปกติของเราเองนะครับเป็นกลางทีนี้ เราก็ตัดโควาเลนต์ทิ้งไปนะครับเราตัดโควาเลนต์ทิ้งไปได้แล้วนะครับเราบอกว่ามันไม่ใช่โควาเลนต์ละนะครับอันนี้ตัวอย่างเนาะพี่ลบออกเดี๋ยวงงนะครับ A ต้องเป็นโลหะทีนี้ ถ้าเป็นโลหะจะต้องอยู่หมู่อะไรเอ่ยอ่าไหนลองตอบพี่มาสิ หมู่สองถูกต้องครับอ่าใครตอบกูนะครับกูตอบเองนะครับหมู่สองเพราะ A กับ ซี แอล เนี่ยมีอัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสดงว่าก่อนที่มันจะมาเนี่ยมันจะต้องไขว้เลขประจุกันมาอย่างนี้อย่างนี้แสดงว่า A ปกติเนี่ยจะต้องเป็นสองบวก ซี แอล ต้องเป็นหนึ่งลบถูกไหมครับแสดงว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ A สองบวกอะไรเอ่ยมีประจุสองบวก ก็คือหมู่สองไง นะครับหมู่สองจะมีประจุสองบวกถูกไหมครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของสมบัติของธาตุละนะครับทีนี้เราไปดูว่าข้อใดคือสมบัติของ A กอไก่บอกว่า A เป็นอโลหะผิดกลับบ้านไปนะครับเอาหางจุกตูดแล้วกลับบ้านไปเลยนะครับ A เป็นธาตุที่อยู่ในคาบที่สองถ้าใครอ่านมั่วๆจะตอบข้อนี้ถูกแต่มันทำไมครับมันผิด นะครับอ่ามันผิด นะมันผิดนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามันผิดยังไงนะมันผิดยังไงอาจจะอยู่ในคาบที่สองก็ได้นะเอออาจจะอยู่ในคาบที่สองก็ได้นะครับแต่มันยังกว้างไปมันต้องบอกว่าอยู่ในหมู่ที่สองนะครับนะมันจะต้องบอกว่าอยู่ในหมู่ที่สองเนาะนะทีนี้ แต่ ดูนิดนึงอยู่ในคาบที่สองซึ่งคาบที่สองเนี่ยของหมู่สองนะมีก็คือเบอริเลียมตัวหนึ่ง อ่าเบอริเลียมตัวหนึ่ง แต่ถ้าเบอริเลียมไปบวกกับคลอไรด์สารที่ได้จะเป็นกรดจำไว้นะครับเอาเบอริเลียมนะไปบวกกับคลอไรด์ดูนะเบอริเลียมบวกกับคลอไรด์นะครับจะได้เป็นเบอริเลียม ซี แอล สอง เหมือนกันนะครับ บี อี ซี แอล สอง เหมือนกันนะแต่สารประกอบที่เกิดขึ้นตรงนี้จะไม่ใช่ไอออนิกนะครับตัวนี้นะจะเป็นสารโควาเลนต์นะครับโควาเลนต์ละนะครับจะเป็นสารโควาเลนต์เนาะทีนี้มันจะมีคุณสมบัติเป็นกรด นะครับนะจะมีคุณสมบัติเป็นกรดนะครับเพราะ บี อี เนี่ยมีข้อยกเว้นเนาะนะครับอ่ะทีนี้ คอควายนะครับนะเขาบอกว่า A นะครับเป็นธาตุที่อยู่ในหมู่เดียวกันกับเลขอะตอมยี่สิบหกถ้าใครจำได้ยี่สิบหกจะอยู่ในกลุ่มของ transition นะฮะ transition ซึ่งมันคือธาตุไอรอนนะครับนั่นก็คือ เอฟ อี นี่แหละนะครับยี่สิบหกนะหนูไปลองอ่าหลับตาแล้วก็นึกดูนะครับนะที่พี่เฉลยเร็วๆเนี่ยเพราะว่าพี่จำได้แล้วนะครับนะยี่สิบหกนะบางตัวก็จำได้แต่บางตัวก็ยังเออเอออาอาอยู่นะครับนะพี่ขออนุญาตเลื่อนขึ้นนิดนึงอ่าอย่างนี้ นะครับอ่ะทีนี้หนูไปดูข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายเนี่ยตอบเลยนะครับเพราะมันถูกแน่นอนแหละมันมีข้อเดียวแหละนะครับทีนี้ไอออน เอ สองบวกมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นแก๊สนะครับ เอ สองบวกนะครับเป็นแก๊สไหมถ้าอยู่หมู่สองหลุดออกไปสอง ก็แสดงว่าจะต้องเป็นอ่าเช่นสองแปดสองถ้าหลุดออกไปสองก็จะเหลือสองแปดซึ่งสองแปดตรงกับอะไรพอดีครับนีออนซึ่งอยู่หมู่แปดนะครับหรือจะเป็นสองแปดแปดสองหลุดไปก็เหลือสองแปดแปดมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนอยู่ดีนะครับเออนะฮะแต่ทีนี้ มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนแก๊สตระกูลนะครับนั่นก็ยังโอเคอยู่ยังจริงอยู่นะครับเป็นของแข็งสีขาวนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดมันคือแมกนีเซียมคลอไรด์นะครับละลายน้ำได้โดยปกติแล้วเนี่ยหมู่สองที่ทำปฏิกิริยากับคลอรีนเนี่ยนะครับจะจะละลายน้ำได้ไม่ค่อยมากนะครับยกเว้นแมกนีเซียมคลอไรด์จะละลายน้ำได้อ่ะ เราโน้ตไปนิดนึงนะครับนะอาจจะเป็นนะครับน่าจะเป็น นะน่าจะเป็นแมกนีเซียมคลอไรด์จำไว้นะแมกนีเซียมคลอไรด์ละลายน้ำได้นะครับ อ่าโอเคนะโอเคนะครับนะโอเคครับ อ่ะข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าครับสำหรับข้อนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ